การโยกย้ายเจ้าหน้าที่สูงสุด การเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในระบบการเมืองไทย ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีได้มีมติที่น่าสนใจเกี่ยวกับการโอนย้ายเจ้าหน้าที่สูงสุดในระบบการเมืองไทย โดยมีการโอนนางสาวอ้อนฟ้าเวชชาชีวะเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สศช กลับมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ กพร.และนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สธห กลับไปดำรงตำแหน่งเลขาธิการสศช.อีกครั้ง แต่ที่น่าสนใจคือทำไมต้องมีการโอนย้ายเหล่านี้ และมันจะส่งผลต่อระบบการเมืองไทยอย่างไร และทำไมต้องโอนย้าย ถ้าหากคุณติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดคุณอาจจะรู้ว่ามติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีมติรับโอนนายดนุชาพิชยนันท์ข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งเลขาธิการสศช.ให้ไปดำรงตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเพื่อทดแทนผู้ดำรงตำแหน่งที่จะเกษียณอายุราชการแต่ที่น่าสนใจคือทำไมต้องมีการโอนย้ายเหล่านี้ในขณะนี้อาจจะมีคำตอบที่หลากหลายแต่หนึ่งในนั้นคือการนับวาระการดำรงตำแหน่งซึ่งจะเริ่มต้นใหม่หากมีการโอนย้ายซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะได้อยู่ในวาระข้าราชการพลเรือนสามัญระดับ บสูง สี่สิบเอ็ด ต่อไปอีก สี่ ปีและต่ออายุได้คราวละหนึ่งปีอีกสองครั้งแต่ที่นี่คือจุดที่น่าขัดแย้งคุณคิดว่านี่เป็นการใช้ระบบอย่างถูกต้องหรือไม่ นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังมีมติแต่งตั้งนางสาวรัชดาธนาดิเรกอดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายภราดรปริศนานันทกุลซึ่งเธอเคยเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และมีประสบการณ์ในการทำงานกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ที่นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจจะพลาดการแต่งตั้งนี้จะส่งผลต่อการเมืองไทยอย่างไรในอนาคต และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดการโอนย้ายเหล่านี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานแต่มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ลึกซึ้งซึ่งอาจจะส่งผลต่อการบริหารราชการในอนาคตและคุณคิดว่าระบบการเมืองไทยพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้หรือไม่ขอให้คุณคิดคำตอบใจใจและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง